สวัสดีค่ะ หิวตอนดึกนะคะ หิวตอน 4 ทุ่มกว่าแล้วก็เลยไปตำบักหุ่งใส่พริกแห้ง กินกับเวเฟอร์อะไรกินกับมันฝรั่งนะคะ ส้มตำอีสาน หิวยามดึก สินอนแล้ว อดบ่ได้ ทนไม่ไหว หิวหลายก็เลยต้องจำเป็นต้องลุกมา นี่กินกับเวเฟอร์ ครับ อย่างแซ่บ เวเฟอร์หน้าบักหุ่ง <laughs> สะดวกสบาย เข้ากันนะคะ เราไปกินเบิ่งนะ กินคู่กันเลย ครับ บ่มีผัก ผักเบิดเกลี้ยง เราไปโรงเรียน เลิกโรงเรียนมาจั่งสิแวะตลาด แวะห้าง แซ่บหลาย เข้ากันอย่างดี มื้ออื่นยังบ่ฮู้ว่าสิกินหยังเลยค่ะ ข้าวห่อ จักสิห่อหรือบ่ห่อ คิดก่อน อาทิตย์นี้เลิกบ่ายโมง ทั้ง5วันนะคะ ครูมีธุระก็เลยให้เลิกเว้นทั้งอาทิตย์ ครับ สะดวกหลายเฮ็ดน้ำปลาแดกอเนกประสงค์ไว้เฮ็ดน้ำตาลอเนกประสงค์ไว้ ฮอดบ่ได้เทน้ำตาลใส่เพิ่มฮอดต้องบ่ได้ใส่ผงชูรส ตำกระเทียมกับพริกใส่แล้วก็ ตักน้ำปลาแดกใส่ บีบบักนาว ใส่มะเขือเทศ ตักน้ำตาลใส่ก็จบ ชัดๆ บ่ได้ยุ่งยากปรุงหลายเทื่อบาด เห็นหลานเอา เล่มากินเอามันฝรั่งมากิน ว่าให้ ตั้งแต่ไม่ใหญ่หน่อยอ๋อเคยได้มัน กินคือกันแล้ววะ จับเม็ด ขนาดอาบน้ำแปรงฟันแล้วเนี่ย ไม่น่าคุย <laughs> คุยยังมีอะไรคือบอก ออกพรรษาแล้ว กฐินแล้วบัดกัน จักหน่อยก็ลอยกระทงนะ เบิ่งก่อน ลอยกระทงไทยมันถึงวันที่เท่าไหร่เฮ้ยพี่น้อง นี่บ่มีปฏิทินไทย มาอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ใด ลอยกระทง เฮ็ดเป็นกระทงขนมปัง ไปลอยให้นกเป็ดน้ำกิน เนาะ โก้อยู่เด้ ส่วนมากเฮาอยู่เมืองนอกเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้นค่ะ ซื้อขนมปังมา เสียบธูปเสียบเทียนเข้าไปแล้วก็ลอยมัน เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งมื้อมันเป็นมื้อใดก่อนเด้อ สิเฮ็ดไปลอยให้เบิ่ง คันฝนบ่ตก บ่ทันได้ฮู้ว่ามื้อใดตรงกับกระทงเลย บ่ฮู้ว่ามื้อใดลอยกระทงเนาะ เฮ็ดแล้วไปลอยอยู่โรงเรียน หม่องโรงเรียนน่ะนกเป็ดน้ำหลายๆ แต่ว่าคันเลิกค่ำมื้อนี้ก็บ่ไหว หนาว บ่สู้ ฟ้าวกลับบ้าน เดี๋ยวนี้ 4 โมงแลงก็มืดแล้วนะ สิได้ขี่รถถ่ายเลาะเบิ่งไฟคริสต์มาสเขาบัด ขี่เลาะเบิ่งเขาแต่งบ้าน แต่งไฟหน้าบ้านเนาะ แบ่งปันให้พี่น้องคนไทยได้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ ถ้ามันถึงเวลาก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะไปเอาขนมปังอยู่ในครัวกินเพิ่มนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ใจรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ